สวัสดีฮะสวัสดีนะครับผมทุกทุกท่านนะครับผมที่อยู่ข้างล่างตรงนี้อยู่ชั้นสองและด้านบนนะฮะก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักผมตั้มวราวุธนะครับผม หลายคนนะฮะ ยังไม่รู้จักผมจริงๆมีใครที่เพิ่งเพิ่งรู้จักผมวันนี้มั้งฮะ มีนะ อ๋อ ใครที่เคยดูติดตามทางโทรทัศน์มีมีบ้างไหมฮะ เคยเห็นผมทางทีวีมีบ้างไหม อ๋อมีมีมีทีวีกันไหมมีเนาะ มีอ่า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 โอเคส่วนใหญ่ก็จะได้ดูในรายการสี่โพธิ์ดำนะฮะ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมผมได้มางานเกี่ยวกับเรื่องชุดชั้นใน นะครับผมก็ต้องบอกว่าในทีวีนั้นแต่งหญิงค่อนข้างบ่อยนะครับผมในเรื่องของเสื้อในนั้นมีเป็นของตัวเองแล้วครับผม ไม่รู้ว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะฮะจากการเป็นเดอะสตาร์ทุกวันนี้มีเสื้อในเป็นของตัวเองแล้วครับ เอาล่ะวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าผมนี่มีโอกาสได้ร่วมงานกับซาบีน่าค่อนข้างบ่อยมากๆนะฮะนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ลูกค้าแน่นมากๆนะฮะสำหรับซาบีน่านะฮะที่เซ็นทรัลศาลายานะครับผมวันนี้มีเพลงมากมายมามอบให้ทุกคนเพลงต่อไป มอบให้นะฮะคนที่ หน้าอกเล็กครับผม มีใครจะยอมรับไหมครับว่าตัวเองหน้าอกเล็ก ฮะ บอกเลยใครหน้าอกเล็กไม่ต้องกังวลครับซื้อซาบีน่าไปใส่คุณจะมั่นใจขึ้นเยอะและคุณจะกลายเป็นเล็กพริกขี้หนูครับผม เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นนะอกนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียเฮ้ ตัวนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กินว่า กินจนลิ้นจะพังจะพอเราก็กินว่า ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่คนอกเล็กส่งเสียงมา แม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไงเฮ้แม่พี่ขี้หนู ยังดูอย่างไร ฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่าเปิดตำ อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองเอาของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด ใครที่คิดว่าตัวเองเล็กแต่ว่าอร่อยส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว เฮ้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  เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ด้านบนขอมือขอมือมาหน่อยโหดีมาก โอ้โหข้างบนเต้นแรงมาก เฮ้เฮ้ เผ็ดจริงๆเลยนะอัดตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นนะตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานนั้นเชียร์ ตัวนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่ยังไงยังไงเราก็กินว่า กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ ยังไงแม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไงอ้าวแม่พี่ขี้หนู อยากดูอย่างไร ฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่า อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองกับของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด อยากทดลองกับของเด็ดสักทีอร่อยอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ดเฮ้ เชื่อ บันไดเลื่อนขอมือหน่อยบันไดเลื่อนเออเฮ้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 